สวัสดีค่ะ ช่องหนุ่มบ้านนา channel นะคะมื้อนี้ก็พามากลมันแซงเนาะค่ะ
สับจริงๆ
เบิ่งอันแม่น้องมีตังค์มันกลมันแซงเนาะค่ะ
มาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องกำลังเมามันค่ะหัวบ้านไงค่ะ
มากับสองคนเนาะค่ะแม่ตุนเพิ่นกำลังนัดตามมาเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นมันแซงที่เพิ่งกลได้เนาะค่ะ มายังบ่โดน
มาดูค่ะพ่อแม่พี่น้องมาดูมาดู มาดูโอ้โอ้โอ้
ป้า
นี่ค่ะอยู่ในเงาไผ่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เบิ่งแม่น้องมีตังค์เพิ่นได้มันแซงเนาะค่ะ
โอ้ลุดมือค่ะลุดมือ
น้องหญิงก็เมื่อยกลแล้วเนาะน้องหญิงกลบ่อันเก่งปานใดเนาะบ่สู้แม่น้องมีตังค์เนาะ
ฮะไอ้นู่น
นั่งซ้ำเมื่อยเนาะค่ะ แม่น้องมีตังค์นี่เซียนกลมันแซงเนาะค่ะ
อืม
เห็นอีกแล้วบ่
โอ้เงาไพ่เหรอนี่ เงาไพ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องเงาไพ่
ก็มากลในแบบนี้เนาะค่ะในป่า ป่าไผ่เนาะค่ะ บรรยากาศ
คลืมคลืม
บรรยากาศทุ่งป่า นี่เนาะค่ะเขาก็สิกลตามติ่งมันแบบนี้เนาะค่ะอันนี้เขาเอื้นว่าติ่งมันเนาะ ถ้าตามติ่งตัวนี้ไปมันก็สิเห็นหัวมัน เนาะค่ะทีนี้กลต่อบ่ได้เนาะค่ะคาต่อ ถ้าเพิ่นเอาพามาอยู่เนาะ
ขุดขุดขุดยัง ขุดหัวมันหรือขุด
เสียออกให้ได้บ่เงาไผเงาหันเดี๋ยวนี้
เออ ว่ามาพันหมองนี้ไปได้สะดวกสบายเลย รอ เหมือนอีคิวพูดรอ
<laughs>
รอนะคะพ่อแม่พี่น้องรอ
ใส่เอากระตึงใหญ่ๆให้มาเบิ่งดูค่ะ เขาเอิ้นว่าอีหยังก็กระตึงมันเนาะ
อืม เขาเรียกกระตือนั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ถ้านำถ้านำมันไปมันก็สิเห็นหัวมันเนาะค่ะ
ตัวนี้มันมันมาจุดตัวนี้ตัวนี้พ่วมเริ่มต้นนี้
โบ นี่เจ้าเห็นบ่มันลงหัวแล้วนี่เจ้ามาแต่ไสนี่
บ่แบบ อ้าวก็ต่อกันไปนี่แหละตัวทางพี่ยังไม่ได้ไปนี่นี่นี่มันมาแต่นี่เออฉันจื้อไว้อยู่นี่
โอ้ นี่นะค่อยบอกให้เจ้ากลกระตึงนี่นะ
มันยังไม่ไป กระเติงอะไร ไหน
นี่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 
เอาเสียมตัวนั้นมาทุกเสียมตัวนี้นักนักว่ะ
นี่ก็น่าคือกันละ
โอ้ยหรือว่าเมื่อยก็ไปจักเดี๋ยวนะคะพ่อแม่พี่น้อง
มากันสองคนเนาะค่ะ งอแงงงอแงงกันอยู่ในป่าสองคน
แม่น้องไม่ตังเออเออแทงตาแล้วเนาะ
มันขูดมือข่อยว่าหั้นแหละงา
เบิ่งคือส่งสิบ่ได้นี่ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขุดคือส่งสิบ่ได้นี่ล่ะ
หาเสียบไปหม้องใดหามีแต่หัวมัน เสียงรถ
แม่นบ่
อืม มาแล้วคน
โอ้ยไม่คน ว่าสิอ๋อคือจบวะ
จอบหยัง จอบมันหรือจอบฮาก
จบ จบหยังบ่รู้ จบเถอะ
โอ้ย ข้อยย้านแม่นเส้นเดียวกันอยู่กับตัวพี่
นี่นะ
จักแหล้วมันมาทางเดียวกันนี่
นั่นแน่เลย ไปทางนั้น ลงหัวแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ห่าน
ว้าว
เออ
มาดูมาดู
<laughs>
มาดูค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ
อันนี้หัวมันเนาะค่ะ
หัวมันค่ะหัวมัน
โอ้ยค่อยกดไปอีกหน่อยเดี๋ยวค่อยก็เห็นแล้วนี่
เธอไม่ใช่ความพยายาม
<laughs> ฉันเหนื่อยก่อนไง
เป็นไดพ่อแม่พี่น้องมาน้ำน้องแม่น้องไม่ตังบ่มีผิดหวังค่ะ ได้แน่นอน
<laughs>
มีความเอาได้ผล
ขึ้นอยู่บ่ ขึ้นอยู่บ่
ขึ้นไม่สับแน่นอน
ห้ามสับนะ เอาสวยๆนะ
ไม่สับ รู้สึกว่า ค่อยนึงหอบได้ไง โอ้ยใหญ่
ใหญ่
ใหญ่
ป๊อเนาะพี่น้อง
ใหญ่
หัวบักใหญ่เลยเนาะค่ะ
สำนีว่าใหญ่เลยได้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าไปคุดจะเทือมันบ่ใหญ่นะ คำนี้ ถือว่าใหญ่แล้วค่ะ โอ้ยอย่าเด้
ย้านเด้
<laughs> ยันซับเจ้านี่นะ <laughs>
อิหยัง
โอ้ดำไพ่
<laughs> เฮ้อ
มากับมุกกับหญิง ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะพ่อแม่พี่น้องได้หัวค่ะ
<laughs>
หัวมันได้ค่ะ หัวมันเสียง
ใกล้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
โอ้มันใหญ่เนาะเอ็ดจังไดได้เนาะคนหมานเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออ
คนหมานค่ะ เดี๋ยวเราขุดขึ้นมาโถย พ่อปู่หนูจะได้สิพาไปปวดเลยเด้อบัวนี่ก็มาขุดค่ะ
<laughs>
แต่ว่าสิพาไปสีพัญญาแล้วล่ะ
อุ้ยหวันสิพาไปกับน้องอีคิวเนาะค่ะ <laughs> ไปเบิดเฮือน
เพราะอะไรเฮ้ย
ปอ
โอ้ยใหญ่อีหลีพ่อแม่พี่น้อง จ้า แม่น้องมีตังไม่ได้ขี้โม้ด้วยค่ะความจริงค่ะ เป็นไรเป็นไรแม่น้องมี
น้องหญิงกลไว้ให้เพื่อนแล้วนะคะเพื่อนว่าซับสองบาทเพื่อนเห็นเลยเนาะค่ะ
คุณหญิงประมาณค่ะพ่อแม่พี่น้อง
น้องหญิงเมื่อยน้องหญิงเลยเศร้าบอกแม่อันแม่น้องมีตังมากดเนาะค่ะ นี่นะคะ
ตีตีปากข่อย ว่าเป็นไรก็จะว่า
เออ
เอออยู่หันละอย่าเข้ามา
อย่าเข้ามาเด้อขี้อยู่ โอ้ยมาคนละกระเตืองพี่
มันสุดเลยบ่
ยัง
แล้วมันเหี่ยไปใส่ละอันตัวน่ะ
ตัวไหน
ตัวสิตัวมาค่ะ
เอาตัวนี้บ่แม่เนาะ
เออก็ตัวนี้เลยเธอสิคนละกระตึง
เอามันไปพุน
เออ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 คุดไปแล้วไม่เธอดิ
เอาสันค่าพี่ดิ พระเจ้าสันคุดจังเลือควงกันเล่งแงงอยู่ คุดวางหัดกันอันเสียมต่อกันต่อไปต่อมาก็เลยเศร้าคุดแต่ดิ เอานะคะเห็นอีกแล้วน้องหญิงจากซีถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะน้องอีคิวกำลังมาเนาะค่ะ ค่ะน้องหญิงก็กดมากดมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ แนวได้ โอ้ยเมื่อยเถอะพี่น้องเอ้ย
โอ้แม่หนูบ่ได้เมื่อยเด้
ได้หลายเติบอยู่ด้วยค่ะ อันนี้แม่น้องมีตัง
เมื่อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย สั่นยอกๆเลยค่ะ
มาหลายคนนะคะเมื่อนี้ นะคะมาเบิ่งน้องหญิงกดเนาะค่ะอันน้องหญิงสิกล เครือนี้เนาะมันสิลงหัวแล้วนี่เนาะ เครือนี้เนาะค่ะ มาแล้วค่ะน้องหญิงสิพากลเครือนี้เนาะค่ะ
โอ้ยนก
จะเป็นเสียงคนอุ้ย
เอามันซักเนาะ ซับแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งแนว
ซับตัวผลมุนอุ้ยปุ้ย
นี่สิค่ะแนวเดี๋ยว นม
อันไม่เสืออันนี้ค่ะ อืม จะเสือจะ
ตาไหวอยู่บ่โสคนน่ะเข้าห่มไม่ได้หาขุดในห่มไม่ได้ มันบ่ได้มีแต่ในเดชเห็นได้ ในห่มนี่ก็มีเด้อ มัน
ไปเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งแนว
โอ้พ่อแม่พี่น้องเป็นทรงนี้เนาะอันน่ะไม่ทราบค่อยร้องยังไง
โอ้
นมแซ่บ
ลูกฉันตกเรือนอีกแล้ว
<laughs>
<laughs>
มันมาหาแต่แบบนี้เนาะเมตตาเนาะ
อืม
เบิ้งขอบ่ให้เจ้าพูดฮอดกว่าดอก
ซับมุ่นเบิด
เบิดละบ่ตุ เบิดเบิดละ
มกไว้ในกระเป๋า เออห้อยไว้หันห้อยไว้หัน
วางไว้หันละ
หัวอยู่บนนั้นมึงเอาแล้วเอาที่เฮี้ยงกันวะฮะ
เอาเบิดแล้ว
ห้อยเหรอ
อือ
โอ้ยอะไรน้องหญิงที่อะไร
ดินเข้าปาก
มกไว้ กระเป๋า
โอ้ หัวน้อยมาก
กูคอยซับหัวมันละค่ะคนพี่น้อง
โอ้โห สับอีกแล้ว
โอ้ย บางหัวมันหัวนี่ หัวได้น้อย เอาคือเก่าค่ะ
โอ้มีแต่ซับ แท้
โอ้
เออ เออซับมันบ่ซับ
ใส่กระเป๋า
ห่วย
ซับเดี๋ยวนี้มก
ก็อยากซับแท้
อ้าว
นี่หมา
พี่
ยิง
เออ
หมา
โต๊ะให้แม่เพิ่นดมเดียว
ยิงหมา
ใส่
เอ้ยมันบ่มีหมาดอกเอาวางไว้หั่นละ เข้าละตัว
มกไว้เด้อ
เออเออเออ
ใส่กระเป๋า
เออวางไว้หั่นละวางไว้หั่นละ
ไม่ค่อยใส่ค่อยเดียว
เออวางไว้ให้อีคิวหั่นละ
ค่อยเดียว
โอ้งัดไปตอนเลยก็ยังหักอยู่มุกเลย เออ
มกไว้ใส่ ไม่ค่อยกระเป๋า
วางไว้หั่นละวางไว้หั่นวางไว้วางไว้เออ
ชอบ ใส่กระสอบ
เออ
งูหมา
บ่มี มาบ่มีหรอก มีแต่มาคิวหั่นละ
น้องอีคิวเพิ่นก็มานำเนาะค่ะ
เฮ้เฮ้ ดีค่ะ
<laughs> ได้ยินแต่เสียงเพิ่นเนาะ น้องอีคิวก็มานะคะ
จะเบิ่งไม่เสียมากเป็นหัวมัน
มาในป่าเพิ่นก็ถอดเสื้อแขนยาวออกเนาะค่ะ
พ่อ
นี่ค่ะ
เออ ดีค่ะ นั่งอยู่ นั่งอยู่ นั่งอยู่โฮม
ยาย จะเบิ่งดู เขี่ยไปแล้วแม่นซับรถ
มาเบิ่งแม่น้องมีตังเห็นหัวมันอีกแล้ว ใช่
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะสองหัวค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ของเล่นจะซื้อใหม่ค่ะ
เออ ของเล่นซื้อใหม่ บ่มีไผอยู่นำเพิ่นอยู่เฮือนเนาะค่ะ ก็เลยต้องได้เอาเพิ่นมานำ
นิว
ฮะ
นิวดิ
เออ อยู่หันละ
นิวไปโรงเรียน หัวมันแม่น้องมีตังเนาะค่ะ นี่ค่ะ
น้องหญิงก็กลไปกลมากก็บ่เห็นหัวจ้ากหัวเห็นแต่ อันนี้มัน เมื่อยแล้ว แม่ตุนก็อยู่ในพุ่นเนาะค่ะ ในป่าผู้ผู้เดียว มาหลายคนนะคะมื้อนี้
โอ้ยมิว
ลงหัวด้วยค่ะพี่ หัวด้วยค่ะ
หัวจะหัวอะไรหนูเห็นแล้ว
เอ้ยมุนไอ้ปุ้ยมุกเอ้ย
เขาไม่ได้สับหุ่นนะ <laughs> ฉันฉันได้อยู่นะ ค่อยได้อยู่นะไม่หลงตาลนะ
นี่เนาะค่ะ ก็ได้อยู่
ได้อยู่นะ
แต่หัวงามๆเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ มากดมันแซงเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ